นะฮะท่านผู้ชมเราจะมา test ทีมบอทกัน ว่ามันแบบว่าอลังการแค่ไหนนะฮะโคโคเปียม artifact ใหม่ พร้อมกับ Albedo artifact ใหม่นะครับ การเติบโตแบบที่เทพซ่าเราจะไม่ตีเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ ผมจะไม่ตีเลยนะ ไม่ออกโจมตีปกติแม้แต่ครั้งเดียวผมอยากรู้ว่ามันใช้เวลาแค่ไหน <laughs> ผมอยากรู้ว่ามันจะใช้เวลาประมาณไหนนะครับไอ้ครึ่งบนเนี่ยนะ เราจะไม่ตีธรรมดานะ แบบออก skill อย่างเดียว มุ่งสู่นิรันดร์เอาเลือดไปด้วย เอาเลยเต็มที่
創世の術。
裁きの雷。
岩山八九。
โอ้โห อย่างไว เดี๋ยว15วิเหรอ15วิหมด wave แรกแล้วเหรอ โอ้โห โคตรชิล เดี๋ยวนะ โอ้โห easy จัด
堅如盤石。
ทำไมมันสบายอย่างนี้
疑似用か。
見切りました。
<laughs> เอ๋ปล่อยบอทเอ๋ปล่อยบอทเอ๋ปล่อยบอท
難攻不落。
เอ๋ปล่อยบอท
裁きの雷。
ご安心を。
<laughs> อันนี้กด skill ธาตุอย่างเดียวนะ ผมไม่ได้กด ulti ด้วยนะ <laughs> skill ธาตุล้วนว่ะ ไม่ถึง1 นาทีด้วยนะ <laughs> โอ้สุดจัด และทีมอมตะด้วยนะ มุ่งสู่ความเป็นนิรันดร์ว่ะแก เอาเรื่อง
俺が守るよ、炎の盾。全力攻撃だ。行こう。せい、ふっ。
花火見いひん？
โอ้โหเดือดกว่าที่คิดเยอะมาก ทีมปล่อยบอทอิสเรียว นี่ผมจะบอกว่าผมแอบอัดคลิปอยู่ด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะอัดเอาอันนี้ไปเป็นลง YouTube ต่อผมชอบมาก
いい決めで。
Hello YouTube ได้
それ。
ทีม skill ธาตุอย่างเดียว
風の行く先を。
เมื่อ skill ธาตุก็เกินพอ
火の用心。
<laughs>
堪忍してや。
เอาหย่อยหย่อยเอ้ยอย่าเพิ่งตาย
五時の炎。火に気をつけろ。
นี่เธอกำลังจะออก YouTube เดี๋ยว
風の
ผมลืมกดเบนเน็ตก็ว่าอะไรเมื่อกี้ลืมกด skill
みんなは俺が守る。
หย่อยแล้วเธออย่าหน้าแหกออก stream นะ เอ้ยหมายถึงว่าออกคลิป <laughs> ออกคลิป เอาผลในการรักษาเพิ่มอีกไหม มาดูว่ามากูเคนคิจะทนได้สักกี่วิอ่ะ
難攻不落。
酒。
逃げ道はあります。
ご助力を。海のちぎりよ。
堅如盤石。
騒乱の憩い。
見切りました。
โอ้แสบตา
疑似用か。
堅如盤石。
逃げ道はあります。
น้ำตาจะไหลขอแชร์
神話。
ผมแสบตาว่ะจู่ๆก็ต้องแสบตาเหมือนเหงื่อเข้าตาแล้วแบบแสบตาเฉย
見切りました。
โอ้ ชิวดีนะเนี่ย กด ulti แค่โคโคมิต่อระยะเวลาแมงกะพรุนนะไม่ใช่อะไรนะ ผมขอกด ulti
乱の憩い。
โคโคมิเพื่อต่อ
逃げ道はありません。
ระยะเวลาเฉย1 นาทีครึ่ง1 นาทีครึ่งยืนกด skill ได้เฉย โอ้ชิวจัด
風を知れ。はっ、それ。俺が守るよ。
นึงนะฮะขอนิดนึง
風の赴くままに。全力攻撃だ。
花火見いひん？
ถ้ากี้ยังไม่กด ulti นะถ้ากด ulti ก็น่าจะเร็วกว่านั้นอีกนะครับ
風を知れ。助太刀参上。火に気をつけろ。風の歌、雲の湯。みんなは俺が守る。
เอา น้องหยอยไม่นะ จะออกทีวีนะลูกหนูจะไปลงคลิปหนูโชว์โปรเลยเร็ว เออยิงไปลูกยิงไปเออนั่นแหละยิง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 เออ สุดจอเจ๊จะว้าไปไหนหนูยิงตามได้ค่ะ ไม่เล่นมันละ DPS ปล่อยบอทอย่างเดียว
岩山八九。
見切りました。
ご助力を。
疑似用か。
堅如盤石。
深海の加護。
ひゅっ、逃げ道はあります。
難攻不落。
先。
騒乱の憩い。
ที่มันบอกว่าเกรียนมากเลยอ่ะ
ご助力を。
裁きの雷。
剣女盤石。
疑似用か。
โอ้โหโคตร easy ไม่ต้องกดตีธรรมดาไม่ต้องกดใช้ ulti ครับแค่คุณปล่อย skill ธาตุทุกอย่างลงไป <laughs> ผมตบมือให้เลยว่าตอนนี้
俺が守るよ。炎の盾。
ทีมปล่อยบอทเราสมบูรณ์แล้ว
はっ、いて。はっ、よし、みんながそばに。風の行く先を。火に気をつけろ。
火の用心。
โอ้สุดยอดมากเลยครับผมไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้นะ
今のなし。
助出し参上。
みんなは俺が。
さあ、気ぃつけるで。いや、
ยิงก่อน จ่อยยิงลูกยิงอ้าวยิงไม่ถึง
いや、はあ、や、祭りの開始や。
俺が守るよ。やっ、
風を知れ。はっ、全力攻撃だ。
もみちを散らまく。
くらえ。
やっへい、
五時の炎。
みんなは俺が
風よ。
火の用心。いや、はあ、やっ。
300 IQ play สบาย เล่นไม่เหนื่อยด้วย ชิวๆห้องหนึ่ง ไม่ต้องกด skill <laughs> เยี่ยมยอดครับเราได้ทีมปล่อยบอทแล้ว นะฮะหลังจากนี้เราจะสามารถปล่อยบอทผ่าน Abyss 12 ได้นะครับโดยใช้เวลาไม่นานจนเกินไปเล่นห้องเดียวพออีกห้องนึงปล่อยบอท <laughs> แม้กระทั่งมากูเคนคิยังโดนจบใน1 นาทีครึ่งได้คิดดูแล้วกัน
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが。